เรื่อง เมียข้าคือพญางู ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ริมแม่น้ำใหญ่ ณ ตีนเขาสูงชัน มีเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับงูขนาดมหึมาที่มักปรากฏตัวเฉพาะในคืนเดือนดับ รอยเลื้อยที่ทอดยาวเป็นเส้นทางปริศนา คือหลักฐานเดียวที่ทิ้งไว้ให้ชาวบ้านได้พบเห็น แต่ไม่เคยมีใครกล้าตามรอยนั้นไป แก้ว ชายแก้วผู้แกร่งกล้าและรักการผจญภัย ไม่เชื่อในเรื่องเล่านี้เลย เขาเป็นคนหัวแข็ง รักความจริงใจและความท้าทาย วันหนึ่ง ขณะแก้วกำลังเดินทางกลับจากล่าสัตว์ เขาพบรอยประหลาดซึ่งดูคล้ายรอยงูขนาดใหญ่ลากผ่านริมฝั่งแม่น้ำ แทนที่จะกลัว เขาตัดสินใจตามรอยนั้นไปด้วยความสงสัย รอยนั้นพาเขาลึกเข้าไปในป่าอันเงียบสงบ เสียงน้ำไหลและแสงจันทร์ที่ลอดผ่านใบไม้ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความลึกลับ จนในที่สุดเขาก็มาหยุดอยู่ที่บ่อน้ำใสสะอาดที่แสนสงบ แก้วสังเกตว่ามีเงาร่างบางเล็กๆนั่งอยู่ริมน้ำ เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้และสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเต้นระรัว หญิงสาวผิวขาวละเอียดราวกับแสงจันทร์ ผมยาวสลวยดำขลับนั่งอยู่ริมน้ำ ในตาของเธอสะท้อนแสงประหลาดราวกับอัญมณี แก้วคิดว่าเธอคงเป็นนางฟ้าหรือนางไม้ เขาจึงเรียกเธอด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เจ้าคือใคร หญิงสาวมองกลับมาอย่างเงียบสงบ ก่อนจะตอบเสียงแผ่วเบาว่า ข้าคือคนที่อยู่ใต้เงาแห่งรัตติกาล ข้าชื่อ นาคิน เจ้าคือผู้ใดกันที่เข้ามาในสถานที่นี้ แม้จะรู้สึกหวาดหวั่น แต่ความงามและเสน่ห์แปลกประหลาดของนาคินทำให้แก้วยิ่งอยากรู้จักเธอมากขึ้น ข้าแค่เป็นคนที่หลงมา แต่หากเจ้าไม่รังเกียจ เราอาจได้เป็นเพื่อนกัน นาคินหัวเราะเบาๆและพยักหน้ารับ บางทีเราอาจเป็นเพื่อนกันได้ แก้วรู้สึกเหมือนมีพลังลึกลับบางอย่างที่ดึงดูดให้เขาติดอยู่กับนาคิน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ทั้งสองนั่งคุยกันอย่างสบายใจ แก้วได้พูดถึงชีวิตของตน เรื่องล่าสัตว์และการเดินป่า รวมถึงความฝันที่อยากพบเจอเรื่องแปลกใหม่ นาคินฟังอย่างตั้งใจราวกับว่าเธอไม่เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาก่อน ยามใกล้รุ่ง แก้วตระหนักว่าตนเองใช้เวลาทั้งคืนคุยกับหญิงสาวลึกลับ จึงเอ่ยปากว่า นาคิน เจ้าจะอยู่ที่นี่ทุกคืนหรือไม่ ข้าอยากเจอเจ้าอีก นาคินยิ้มอย่างเศร้าสร้อยพร้อมกับตอบว่า ข้าไม่อาจอยู่ที่นี่ได้เสมอไป แต่หากเจ้าอยากพบข้า ให้มาในคืนเดือนดับ เราจะพบกันที่นี่ แก้วพยักหน้าและรับคำอย่างดีใจ ก่อนจะหันหลังกลับไปยังหมู่บ้าน แต่ก่อนที่เขาจะไปถึง เขาหันหลังกลับไปมองที่บ่อน้ำอีกครั้ง ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือร่างของนาคินค่อยๆ จางหายไปในแสงอ่อนของรุ่งอรุณ หลังจากนั้น แก้วกลับมายังหมู่บ้านพร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เขาเริ่มใช้เวลาหลายคืนตามลำพัง รอคอยคืนเดือนดับเพื่อจะได้พบกับนาคินอีกครั้ง ความรู้สึกอบอุ่นและแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่ออยู่กับเธอ ทำให้หนุ่มรู้สึกว่าเขากำลังตกหลุมรักอย่างแท้จริง เมื่อถึงคืนเดือนดับอีกครั้ง แก้วกลับไปยังบ่อน้ำ เขารู้สึกตื่นเต้นและหวังว่านาคินจะรออยู่ที่นั่น และแล้วในที่สุด เขาก็เห็นเธอนั่งอยู่ริมน้ำ รอคอยเขาอย่างสง่างาม เจ้ามาจริงๆ แก้วกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มที่มองเธอด้วยความดีใจ ข้าบอกแล้วว่าข้าจะรอเจ้าในคืนเดือนดับ นาคินตอบด้วยรอยยิ้มที่แสนอบอุ่น เวลาผ่านไปเป็นคืนแล้วคืนเล่า ทั้งสองพบกันบ่อยขึ้น แก้วเริ่มรู้สึกถึงความรักที่แนบแน่นขึ้นในใจ เขารู้สึกได้ว่านาคินมีอะไรที่ลึกลับซ่อนอยู่ แต่ไม่เคยถามเธอจนถึงวันที่เขาตัดสินใจว่าไม่อาจจะรอเพียงแค่คืนเดือนดับได้อีกต่อไป นาคิน ข้าอยากอยู่กับเจ้า ไม่ใช่เพียงแค่ในคืนเดือนดับแต่ในทุกๆวัน ข้ารักเจ้าและอยากให้เจ้ามาเป็นเมียของข้า นาคินนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาวและพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ หากเจ้าเลือกข้า ข้าต้องบอกเจ้าให้รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของข้า คำพูดของเธอทำให้แก้วรู้สึกใจสั่น นาคินลุกขึ้นยืนแล้วจ้องตาเขา ในตาของเธอแปรเปลี่ยนไป เธอกลายเป็นร่างที่ยาวใหญ่ คล้ายงูมหึมาที่เลื้อยขดอยู่ข้างแก้ว ข้าคือพญางู เป็นสิ่งที่เจ้าต้องรู้หากเจ้าเลือกข้า แก้วจ้องมองร่างของนาคินด้วยความตกตะลึง เขาไม่เคยคาดคิดว่าหญิงสาวที่เขารักอย่างสุดหัวใจจะเป็นพญางู แต่น่าแปลกที่เขาไม่ได้รู้สึกกลัว หัวใจของเขายังคงเต้นแรงด้วยความรัก และยิ่งมองเธอนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งมั่นใจว่าความรักนี้แท้จริงกว่าทุกสิ่ง แก้วตัดสินใจพูดขึ้นเบาๆ ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะเป็นอะไร ข้าแค่รู้ว่าข้ารักเจ้า และข้าอยากอยู่กับเจ้า แม้เจ้าจะเป็นพญางู ข้าก็จะรักเจ้าตลอดไป นาคินฟังคำตอบของแก้วด้วยน้ำตาคลอเบ้า เธอรู้สึกถึงความจริงใจและความมั่นคงในคำพูดของเขา นาคินกลับคืนร่างเป็นหญิงสาวสวยงามเช่นเดิม เธอก้าวเข้ามาใกล้แก้วและจับมือของเขาไว้แน่น หากเจ้ารับข้าในตัวตนที่แท้จริงได้ ข้าสัญญาว่าจะรักและอยู่ข้างเจ้าตลอดไป นาคินเอ่ยสัญญาด้วยเสียงเครือ เธอรับรู้ว่าเขาไม่ได้หวั่นไหวในสิ่งที่เธอเป็น หลังจากคืนนั้น แก้วกับนาคินได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ทุกคืนเดือนดับเธอจะกลับคืนร่างเป็นพญางูตามธรรมชาติของตน แต่แก้วก็ไม่เคยหวาดกลัวหรือคิดหลีกหนีจากเธอไป พวกเขามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข จนทั้งหมู่บ้านต่างแปลกใจที่ชายหนุ่มผู้รักการผจญภัยเช่นแก้วกลับใช้ชีวิตอย่างสงบเงียบ แต่สิ่งนี้ไม่อาจเป็นความลับได้นาน วันหนึ่ง ชาวบ้านบางคนเริ่มสังเกตว่ามีรอยเลื้อยของงูขนาดใหญ่อยู่ใกล้บ้านของแก้ว พวกเขาเริ่มสงสัยและพูดคุยกันถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น จนกระทั่งเรื่องนี้ลุกลามไปยังหัวหน้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นคนเคร่งครัดและเชื่อในความปลอดภัยของชุมชนมากที่สุด หัวหน้าหมู่บ้านเรียกหนุ่มมาสอบถาม เจ้ามีอะไรปิดบังเราอยู่หรือไม่ ทำไมจึงมีรอยประหลาดที่ราวกับงูขนาดใหญ่ใกล้บ้านของเจ้า แก้วพยายามหลีกเลี่ยงที่จะตอบคำถาม เขารู้ว่าหากบอกความจริงกับชาวบ้าน พวกเขาอาจไม่เข้าใจและหวาดกลัวนาคิน แต่หัวหน้าหมู่บ้านไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ จึงสั่งให้คนในหมู่บ้านคอยจับตาดูบ้านของแก้ว เมื่อคืนเดือนดับครั้งต่อไปมาถึง แก้วและนาคินต่างรู้สึกกดดันจากการที่ชาวบ้านเฝ้ามองบ้านของพวกเขา แก้วพยายามเก็บนาคินอยู่ในบ้าน แต่พลังแห่งธรรมชาติที่เรียกเธอให้กลับเป็นร่างพญางูนั้นรุนแรงเกินกว่าจะต้านทานได้ นาคินร้องไห้ขณะที่ร่างกายของเธอแปรเปลี่ยนเป็นงูใหญ่ในอ้อมกอดของแก้ว เสียงการแปรเปลี่ยนร่างของนาคินดังไปถึงหูของชาวบ้าน ทำให้พวกเขาแตกตื่น รีบวิ่งไปยังบ้านของแก้วพร้อมอาวุธในมือ เสียงตะโกนโวยวายดังไปทั่ว ทั้งคำสบประมาทและเสียงกล่าวหาว่าแก้วหลงรักปีศาจ ทำให้แก้วต้องออกมายืนขวางปกป้องนาคิน พวกท่านไม่เข้าใจ เธอไม่ใช่ปีศาจ เธอเป็นเพียงคนที่ข้ารัก แก้วพยายามอธิบาย แต่ยิ่งพูดชาวบ้านก็ยิ่งโกรธเคือง หัวหน้าหมู่บ้านตะโกนขึ้นด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว เจ้าโดนมนต์สะกดจากอสูร อย่าปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ มันจะนำความหายนะมาให้หมู่บ้านเรา ชาวบ้านต่างตื่นกลัว และบางคนเริ่มยกอาวุธเข้าหานาคิน แก้วไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป เขายืนอยู่ข้างหน้านาคิน สัญญากับเธอว่าจะปกป้องเธอไม่ว่าอะไรก็ตาม แก้วยืนปกป้องนาคินด้วยความมุ่งมั่น น้ำตาของนาคินไหลรินขณะที่เธอมองเห็นความกล้าหาญของเขาที่จะต่อสู้กับทั้งหมู่บ้านเพื่อปกป้องเธอ แต่เธอก็รู้ว่าการเผชิญหน้าเช่นนี้อาจนำพาหายนะมาสู่ทั้งเขาและหมู่บ้าน พอเถอะแก้ว นาคินเอ่ยด้วยเสียงสั่น ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องบาดเจ็บเพราะข้าอีกแล้ว แก้วหันกลับไปมองเธอ พลางพูดด้วยเสียงหนักแน่น ไม่ข้าไม่ยอมให้ใครทำร้ายเจ้า เจ้าคือเมียของข้า ข้าจะไม่ทิ้งเจ้าไปไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไร นาคินสั่นไหวด้วยความซาบซึ้ง แต่เธอรู้ว่าหนทางนี้จะจบลงด้วยการเสียสละเท่านั้น เธอสูดลมหายใจลึกและหันไปเผชิญหน้ากับชาวบ้านที่กำลังเข้ามาใกล้พร้อมอาวุธในมือ ทุกคนฟังข้า นาคินตะโกนด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความขมขื่นและเศร้าสร้อย ข้ารู้ว่าพวกท่านกลัวและเกลียดชังข้า แต่ข้าไม่เคยทำร้ายใคร ข้าเพียงอยากมีชีวิตอยู่กับคนที่ข้ารัก หากพวกท่านต้องการให้ข้าไป ข้าจะจากไปจากหมู่บ้านนี้ แต่นั่นหมายความว่าข้าจะไม่ได้อยู่เคียงข้างคนที่ข้ารักอีกต่อไป คำพูดของนาคินทำให้ชาวบ้านบางคนเริ่มลังเลและมองไปที่แก้วที่ยืนอยู่ข้างเธอด้วยแววตาที่สะท้อนถึงความรักที่แท้จริง บางคนเริ่มตระหนักว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่ดูน่ากลัวจะเป็นอันตราย แต่หัวหน้าหมู่บ้านยังคงไม่เปลี่ยนใจ เขาเดินเข้ามาใกล้และตะโกน อย่าให้มันหลอกเจ้า แก้ว มันคือปีศาจ มันต้องถูกกำจัดเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา ทันใดนั้นเอง นาคินตัดสินใจที่จะปกป้องแก้วอย่างแท้จริง เธอค่อยๆ ร่ายมนต์ขอพรจากวิญญาณแห่งป่า ทำให้ร่างกายของเธอเริ่มเปล่งแสงสีทองที่งดงาม เธอเหลือบมองแก้วเป็นครั้งสุดท้าย น้ำตาที่คลออยู่ในดวงตาของเธอสะท้อนถึงความรักที่ไม่อาจกล่าวเป็นคำพูด แก้วข้าจะปกป้องเจ้า แม้ว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ด้วยกันก็ตาม ร่างของนาคินเริ่มสลายกลายเป็นละอองแสงสีทองโปรยปรายไปทั่ว ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศ ความเงียบงันปกคลุมทั้งหมู่บ้าน ขณะที่แก้วได้แต่มองละอองแสงสุดท้ายของนาคินที่จางหายไปด้วยหัวใจที่แตกสลาย ชาวบ้านต่างยืนนิ่ง มองภาพสุดท้ายของนาคินด้วยความรู้สึกสำนึกผิดที่เต็มหัวใจ หัวหน้าหมู่บ้านเองก็นิ่งเงียบ รู้สึกถึงความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขได้อีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์นั้น แก้วกลับมาใช้ชีวิตตามลำพัง ความทรงจำของเขาเต็มไปด้วยภาพของนาคินและคำสัญญาที่ทั้งสองเคยให้กัน แม้เขาจะไม่มีเธออีกต่อไป แต่แก้วรู้ว่าเธอยังคงอยู่ในหัวใจของเขาเสมอ ไม่มีวันจางหาย ทุกคืนเดือนดับ เขาจะกลับไปยังบ่อน้ำที่พวกเขาพบกันครั้งแรก นั่งมองน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์และคิดถึงเธออย่างลึกซึ้ง เขารู้ว่าไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ เธอจะยังคงมองดูเขาด้วยความรักตลอดไป